สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนกลุ่มนิสิตสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ชั้นปีที่ 2 วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ได้จัดทำวิดีโอเกี่ยวกับโรคจากการประกอบอาชีพ เกษตรกรก็คือโรคฉี่หนูเชิญรับชมได้เลยค่ะ
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้า
ทุกคนจะต้องเป็นโรคฉี่หนู <laughs> เด็บเตอร์ต่อไปล่ะ
มาลิมาลิมาเก็บหอยด้วยกันไหมหอยเยอะแยะเลย
อ๋อไม่ล่ะ วันนี้ฉันจะมาทำนา
จ้า
ไปทำนาทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะ เดี๋ยวก็เป็นโรคฉี่หนูหรอก
โอ๊ยไม่ล่ะ ฉันไม่ใส่หรอก สวยก็ไม่สวย ฉันทำมาตั้งหลายปีแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
ตามใจ ถ้าเป็นแล้วอย่าร้องก็แล้วกัน
ไปไป จะไปไหนก็ไป
มาลิอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปหาหมอ
เป็นอะไรมาคะ
ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ เป็นไข้มาประมาณอาทิตย์นึงแล้วนอนตัวสั่นอยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋องั้นขอถามก่อนผู้ป่วยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ฉันชื่อมะลิจ้ะหมอ
แล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ฉันตัวร้อน รู้สึกมีไข้ ฉันอยากจะอ้วก ฉันมีแผลด้วยนะหมอ ฉันไปเหยียบหอยมา ไอ้หอยบ้าน่ะ ฉันเหยียบมัน
มีอาการเพ้อแบบนี้แหละค่ะ
อ๋อ แล้วคุณทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ฉันไปดำนามาหมอ บ้านฉันน่ะทำไร่ทำนา
อ๋อ ช่วงนี้เป็นช่วงทำนานะคะ แล้วเวลาคุณทำนานี่คุณมีอุปกรณ์ป้องกันแบบรองเท้าบูทหรือถุงมือไหมคะ
โอ๊ยฉันไม่ใส่หรอกหมอ เกะกะ ทำงานก็ไม่สะดวก สวยก็ไม่สวย
งั้นเดี๋ยวหมอขอวัดความดันตรวจเลือดแล้วก็ขอตรวจปัสสาวะนะคะ เชิญห้องตรวจ
ขอหมอหล่อๆหน่อยนะหมอ
ค่ะค่ะเชิญห้องตรวจค่ะ
คุณมาลีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมอ
ค่ะจากประวัติอาชีพของคุณนะคะ คุณมีโอกาสสัมผัสกับปัสสาวะของสัตว์นะคะ ส่วนผลการวินิจฉัยทางคลินิกนะคะพบว่าคุณมีความดันโลหิตต่ำ มีเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น มีเกล็ดเลือดต่ำ แล้วก็ตับและไตของคุณนะคะ มีความผิดปกติ ส่วนผลการตรวจปัสสาวะนะคะพบว่าพบเม็ดเลือดแดงและก็ฮีโมโกลบินในปัสสาวะค่ะ ค่ะหมอจึงขอวินิจฉัยว่านะคะ คุณเป็นโรคเลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนูนะคะ ที่เกิดจากเชื้อเลปโตสไปราค่ะ
แล้วฉันจะหายไหมอะหมอ ฉันจะตายไหม
อ๋อ หายแน่นอนค่ะ ก็มันจะมีวิธีป้องกันโรคนะคะก็คือ ให้คุณหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ที่ก่อให้เกิดเชื้อโรคนะคะ โดยการใส่รองเท้าบูทสวมถุงมือหลีกเลี่ยงการแช่น้ำเป็นเวลานาน และก็การย่ำโคลนเป็นเวลานานๆค่ะ แล้วก็ ทานยาตามที่หมอสั่งให้ครบด้วยนะคะ ยาที่หมอจะให้รับประทานก็คือยาลดไข้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ให้รีบกลับมาพบหมออีกครั้งนะคะ
จ้ะหมอ ฉันจะทำตามที่หมอบอกนะจ๊ะ
ค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วยังไงก็กลับมาหาหมอได้นะ
จ้ะ
ค่ะ
ทุกคนวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้เรื่องโรคฉี่หนูนะคะ เชิญพบกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ตบมือตบมือ
ครับ สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกคนในที่นี้นะครับผม ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าช่วงนี้มีการระบาดของโรคฉี่หนูหรือโรคเลปโตสไปโรซิสอยู่นะครับ ซึ่งเราสองคนนะครับก็เป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ มาให้ความรู้เพื่อทุกคนจะได้ป้องกันโรคนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยครับว่าโรคนี้มีที่มาหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
ค่ะไม่ทราบว่าในที่นี้เนี่ยประกอบอาชีพอะไรกันบ้างคะ
ทำนาจ้ะ
ทำนา หาหอยค่ะ
โอเคค่ะค่ะต่างอาชีพที่บอกมาเนี่ยต่างก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคฉี่หนูได้ทั้งนั้นเลยนะคะค่ะงั้นเรามาดูฟังรายละเอียดเกี่ยวกับโรคฉี่หนูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะอย่างที่เห็นนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นภาวะที่ฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ย น้ำท่วมเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยเชื้อโรคแล้วก็สิ่งปฏิกูลมากมายนะคะนอกจากจะนำมาซึ่งโรคตาแดงน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต อหิวาตกโรคอุจจาระร่วงเป็นต้นเนี่ย เป็นต้นแล้วก็อีกหนึ่งโรคที่ร้ายแรงไม่แพ้กันก็คือโรคฉี่หนูนั่นเองค่ะ ซึ่งหากใครอยู่เนี่ยมีความจำเป็นต้องเดินลุยน้ำหรืออยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังต้องมาทำความรู้จักโรคฉี่หนูเพื่อป้องกันอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะโรคนี้เนี่ยมีการระบาดในช่วงน้ำท่วมและยังเป็นโรคที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ด้วยค่ะ ค่ะโรคฉี่หนูหรือโรคเลปโตสไปโรซิสนะคะ เป็นโรคระบาดในคน พบได้บ่อยในช่วงเดือนพฤศจิกายน แล้วก็กันยายนนะคะ ซึ่งเป็นฤดูฝนนั่นเอง สาเหตุเนี่ยก็จะมาจากเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรียที่ชื่อเลปโตสไปราค่ะ ซึ่งเป็นเชื้อที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์พาหะ โดยส่วนใหญ่ก็คือหนูนั่นเอง แต่ก็ยังรวมถึงสุกร โค กระบือ แพะ แกะ หรือสัตว์เลี้ยงใกล้ตัวอย่างเช่นแมวและสุนัขอีกด้วย ช่องทางการติดต่อนะคะ ปกติแล้วเนี่ยโรคฉี่หนูจะติดต่อกันโดยการสัมผัส เช่น ปัสสาวะ เลือด เนื้อเยื่อของสัตว์ที่มีการติดเชื้อโดยตรง หรือสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่มีการปนเปื้อนเชื้อโรค และจะติดต่อจากคนสู่คนได้เนี่ยจะมีโอกาสน้อยมากค่ะ โดยเชื้อโรคนี้สามารถเข้าสู่ร่างกายได้โดย การกินอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไป การหายใจเอาละอองของปัสสาวะ หรือของเหลวที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไป ผ่านทางเยื่อเมือก เยื่อบุต่างๆ เช่นตาหรือปาก ชอนไชเข้าทางผิวหนังตามรอยแผลและรอยขีดข่วน แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นรอยแผลรอยขีดข่วนนะคะ เชื้อนี้ก็สามารถชอนไชเข้าสู่ผิวหนังได้ ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีผิวหนังที่เปียกชุ่มจากการแช่น้ำนานๆ เช่นในสภาวะน้ำท่วมเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ ระยะฟักตัวของโรคฉี่หนูเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ แต่อาจนานถึง 3 สัปดาห์ก็ได้ค่ะ ซึ่งอาการส่วนใหญ่จะหายไปภายใน 1 สัปดาห์แรก และหลังจากนั้นอีก 1-3 วันจะเข้าสู่ระยะที่ 2 คือระยะมีเชื้อในปัสสาวะค่ะ
ครับผมต่อไปเราก็ไปดูกลุ่มเสี่ยงหรือว่า ผู้ที่ว่าสามารถจะเป็นโรคฉี่หนูได้นะครับ ก็ มีผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังครับผมผู้ที่อยู่ในบ้านที่มีหนูมาก เกษตรกร ชาวนา หรือชาวบ้าน คนทำงานในฟาร์มเลี้ยงสัตว์หรือปศุสัตว์ สัตวแพทย์แพทย์หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องทดลอง คนงานในเหมืองแร่หรือโรงฆ่าสัตว์ ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามป่าเขา และกลุ่มผู้เล่นกิจกรรมทางน้ำนะครับ พวกที่ว่ายน้ำเล่นวินเซิร์ฟอะไรต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอาการและการติดเชื้อของโรคนี้นะครับ อาการและการติดเชื้อนะครับขึ้นอยู่กับ ชนิดและปริมาณของเชื้อที่ได้รับเข้าไปนะครับ หลังจากได้รับเชื้อประมาณ 2-26 วันนะครับ คนที่ได้รับเชื้อจะมีอาการ คือมีไข้สูงปวดเมื่อยตามตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น่องนะครับ จะมีหนองและก็จะเจ็บปวดจนร้องไห้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตาแดง มีเลือดออกที่ตาขาว หรือตาเหลืองเป็นดีซ่านครับผม และจะถ่ายปัสสาวะออกน้อย หรือจะมีอาการหอบควบคู่ไปด้วยครับผมหลังจากที่ พี่ป้าน้าอาทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ครับได้ทราบอาการกลุ่มเสี่ยงของโรคแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ถ้า พบอาการดังกล่าว หรือ โดยอาชีพของตัวเองเนี่ยต้องสัมผัสกับน้ำขังหรือกลุ่มอยู่ในกลุ่มเสี่ยงดังกล่าวที่ผมสองคนได้กล่าวกันไปนะครับ ก็ให้รีบไปพบแพทย์นะครับ หรือมีอาการน่าสงสัยรีบไปพบแพทย์เลยนะครับ ครับผมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับขอบคุณครับ
โตเล็บโตเล็บโต เล็บโตเป็นโรคฉี่หนู ถ้าใครไม่รู้นึกว่าเป็นหวัดฮัดเชยฮัดเชย
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาพี่แทบหงายหลังกลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาโถหน้าน้องตา